กันจอมพลังยังต้องถอยให้สทรแต่ลิ่วล้อนายกเบี้ยวกับไอ้เต้หิวแสง
จบเห่แน่นอน
แม่บรรลัยไส้จริงๆเลยเชียว สวัสดีมิตรรักแฟนคลับคิงโพแดงทุกๆท่าน จริงๆคิงก็ไม่อยากเอาเรื่องไอ้พีทลูกชายนายกเบี้ยวมาเล่าให้พวกเราฟังกันหรอกนะจ๊ะ เพราะคนทั้งประเทศสาบแช่งมันกันทั้งตระกูลโคตรเง่าสักกลาดกันหมดแล้ว แต่มันดันมีคนชอบเสือกทุกเรื่องออกตัวมาปกป้องขี้ข้าตระกูลหลีเกี่ยวหวด
หรือว่าลวดเกี่ยว
แม่มโดนแฉประวัติกันทั้งตระกูลก่อกรรมระยำหมาไว้เพียบไอ้สทรก็ยังปกป้องด้วยการบอกผ่านไปยังผู้กองแป้ง
เอ้ยแป๊กเอ้ยให้กันจอมพลังปล่อยผ่านนายกเบี้ยวกับไอ้ลูกพิษเอ้ยไอ้ลูกพีชมันบ้างก็ได้นะ
และนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งทำให้ครอบครัวมันกากนักหนาก็เพราะมีไอ้สทรหนุนหลังให้ท้ายเนี่ยแหละมันถึงไม่เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลยถึงขนาดไอ้พิษแม่งประกาศว่า
นายกกับพ่อเขายังมางานบวชผมเลยแม่
สุดท้ายกันจอมพลังก็ต้องยอมถอยให้นายกเบี้ยวมันไปแต่กันเขาไม่ได้ถอยให้หลิวล้อของนายกเบี้ยวนี่นาที่ออกมาปากดีท้าทายเอาไว้เพราะกันจอมพลังเขาจะไปพบตำรวจไซเบอร์ให้ช่วยตรวจสอบไอ้ป่องสายไหมที่เคยทำเว็บพนันออนไลน์เป็นไงละมึงป้ามึงรอดไปแล้วเพราะไอ้สทรมันขอไว้แต่ไอ้สทรมันไม่ได้ขอให้มึงนะจ๊ะนายกเบี้ยวเที่ยวนี้คงเบี้ยวคงบิดมึงแน่นอนไอ้ลิ่วล้อกระดอแมวเอ๋ยได้จบชีวิตสมใจอยากมึงแน่นอนก่อนหน้านี้ไอ้ลิ่วล้อป่องสายไหมเจ้าของเพจสปสายไหม
สปนี่ย่อมาจากอะไรวะเนี่ย
ที่ออกมาท้าทายกันจอมพลังก็มีประวัติอย่างเฮ่เลยจ้าพี่น้องไม่แปลกใจเลยจริงๆที่คนอย่างมึงเนี่ยรักใคร่กับไอ้ตระกูลนายกเบี้ยวไอ้เชี่ยนี่เคยติดคุกเพราะคดีค้ายามาด้วยนะจ๊ะพี่น้องออกคุกมาแม่มก็ทำเว็บพนันออนไลน์แปดแปดแปดแถมยังจัดคอนเสิร์ตในผับเมมผับผับเถื่อนย่านหทัยราษฎร์เพื่อระบายขายยาถูกเจ้าหน้าที่ตรวจค้นไม่มีใบอนุญาตขายเครื่องดื่มเกินเวลาปล่อยให้มีการเสพยาตรวจฉี่นักท่องเที่ยวเจอฉี่ม่วงถึงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดรายแม่ปะโถแถมยังสนิทสนมกับอินฟูอย่างไอ้เบิร์ดวันว่างๆและก็เมลายรัชดาด้วยโอ้โหแต่ละตัวไอ้นี่แม่เรียกนายกเบี้ยวว่าพ่อด้วยนะมันก็คงเป็นพ่อที่ไม่เคยอบรมสั่งสอนมึงแบบไอ้พีทแน่ๆทำมาหาแดกกับอบายมุขล้วนๆ
ลูกรักนายกเบี้ยว
นอกจากไอ้เวรนี่แล้วยังมีนักการเมืองสวะอีกตัวหนึ่งที่สอบตกในการเลือกตั้งล่าสุดมันก็คือไอ้เต้อัปมงคลกิจนอกจากชื่อมันจะไม่เป็นมงคลแล้วยังทำตัวได้อัปมงคลชีวิตมากๆไอ้เชียเต้เนี่ยก็ไปรับงานจากไอ้สทรอีกทีใครเห็นก็ต้องนึกว่าไอ้เต้มันเตือนด้วยความหวังดีแต่คิงจะบอกไว้ว่าไอ้เชี่ยเนี่ยแหละรับงานมาเล่นงานกันจอมพลังโดยเฉพาะโดยไอ้เต้มันเริ่มต้นด้วยการเสแสร้งทำเป็นเตือนก่อนประมาณว่ากันเอ้ยถอยเถอะน้องแม่ถอยพ่อมึงสิไอ้เต้สิ่งที่เขาทำกันนั้นเป็นสิ่งที่คนทั่วไปเขาอยากทำกันทั้งประเทศเพราะมันเป็นการยืนเคียงข้างความถูกต้องยืนเคียงข้างปกป้องผู้ถูกกระทำแต่คนอื่ นเขาไม่มีพลังเหมือนพี่กันไงเขาก็ได้แต่เชียร์กดไลค์กด love พิมพ์ให้กำลังใจกันไปเฮงพูดแบบนี้ก็ต้องมีคนสงสัยแล้วว่าทำไมไอ้เต้ต้องไปรับใช้นายใหญ่เต้มันอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์แล้วนี่นาทำไมต้องไปรับงานคิงก็จะบอกให้เลยว่าไอ้เต้มันรู้ตัวสักพักแล้วว่ามันกำลังจะโดนถีบออกจากพรรคสีฟ้าเพราะมันเข้าพรรคด้วยการแบล็กเมลหัวหน้าพรรคเรื่องหมูเถื่อนนี่นาจึงได้มาเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคแถมยังโดนคดีชูสามนิ้วในม็อบปี สองห้าหกสาม อีกซึ่งเข้าข่ายผิดจริยธรรมร้ายแรงพรรคสีฟ้าก็รู้ดีว่าเก็บคนแบบนี้ไว้ก็มีแต่จะยิ่งเสียหายจึงจ้องจะถีบเต้ออกจากพรรคมาตั้งนานแล้วล่ะนั่นจึงทำให้ไอ้เต้ต้องหาพรรคใหม่และก็ต้องใหญ่โตและมีอำนาจกว่าเดิมซึ่งก็คือพรรคนายใหญ่เนี่ยแหละมันถึงไปรับงานเข้ามาไงจ้าพี่น้องพวกเราลองฟังแล้วก็คิดกันดูนะว่าไอ้สทรที่มันกางอำนาจดันมาหนุนหลังตระกูลหลีเกี่ยวหวดแบบนี้แถมยังมีลิ่วล้อนายกเบี้ยวคอยส่งเสริมยุแยงท้าทายความถูกต้องความยุติธรรมสังคมที่อำเภอธัญบุรีมันจะเป็นอย่างไรไปได้นอกจากมีแต่ไอ้พวกลิ่วล้อนักการเมืองท้องถิ่นทำมาหาแดกแบบละเมิดกฎหมายโดยไม่มีใครไปเล่นงานคิงแนะนำให้พวกมึงทำสติกเกอร์ติดท้ายรถพวกมึงไว้ด้วยนะชาวบ้านต่างถิ่นผ่านไปจะได้ไม่เฉียดใกล้พวกมึงสติกเกอร์เขียนไว้เลยว่าป่าเบี้ยวหลีเกี่ยวหัวเจอที่ไหนปล่อยให้มันแซงให้มันปาดไปให้มันไปจบที่ barrier หรือต้นไม้ข้างทางนั่นแหละเพราะคนชั่วๆมีอำนาจแบบนี้ทำเชี่ยอะไรมันไม่ได้ต้องให้กฎแห่งกรรมจากการกระทำ
ลากพวกมันไปกันเอง
แม่จริงๆเลยเชียวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงโพแดงกันด้วยนะจ๊ะ